เปี้ยเปี้ยเลย เปี้ยเลย
หมุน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  สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ก็เรียนเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ใน เรื่องของระบบจุดระเบิดครับ วันนี้ เราจะมาต่อให้ ประกายไฟออกที่หัวเทียนนะครับเพื่อนๆ เครื่องยนต์ ผลิตกำลังงานได้เกิดจากการเผาไหม้ ระหว่างน้ำมันเชื้อเพลิงกับอากาศ โดยใช้ ประกายไฟเป็นตัวจุดชนวน ประกายไฟซึ่งมีแรงเคลื่อนเป็นหมื่นโวลต์มีแหล่งกำเนิดมาจากที่ใด เพื่อนๆเชื่อหรือไม่ว่าแหล่งกำเนิดนั้นมาจาก แบตเตอรี่ขนาด 12 โวลต์ หน้าของขาวตัวนี้นะครับ เป็นตัวตัดต่อให้ ฟอยล์จุดระเบิดนะครับ จ่ายกระแสไฟ นะครับ ยุคต่อมานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับการจ่ายแบบนี้ รุ่นนี้นะครับ พบใน รถยนต์นะครับ Toyota CAGE 16 วาล์วนะครับนี่นะเดี๋ยวให้ดูนะครับว่ารุ่นไหนนะครับนี่รุ่นนี้นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ
ถือเฉยๆมัน
เครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับ นี่คือเครื่องยนต์ Toyota CAGE 16 วาล์วนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าคนละโฉมกัน รุ่นนี้มันจะมีประมาณด้วยกัน 3 แบบนะครับ 3 รุ่น ส่วนรุ่นนี้ครับ รุ่นนี้ก็เป็น Toyota CAGE เหมือนกัน แต่ว่าเป็นเครื่อง 20 วาล์วนะครับ ก็คือสูบ 15 วาล์ว เป็นมีวาล์วแปรผันเข้ามานะครับ เป็นเครื่องนอกนะครับ ประเทศไทยไม่มี ต่อมาครับ ดู เนื่องจากว่าการจ่ายแบบ รุ่น แรกเนี่ยนะครับ มันมีข้อเสียไงครับ มีข้อเสียไง เนื่องจากว่ามันเป็นแบบหน้า
สกปรก
contact ใช่ไหมเมื่อเป็นแบบหน้า contact แล้วก็พอมีไฟ
สกปรกง่ายครับ มันไม่ระเบิดได้ง่าย
วิ่งผ่านบ่อยครับ เกิดอะไรขึ้นครับ
สกปรก
เกิดคาบตะกอนตะกันใช่ไหม
แต่กล้องไม่นิ่ง
พอเกิดคราบตะกอนตะกันนะครับ การตัดต่อไฟแรงเคลื่อนต่ำกับไฟแรงเคลื่อนสูงก็วิ่งได้ไม่ดี ดังนั้นจึงทำให้รถมีอาการสะดุด รถก็วิ่งไม่ดีนะครับ ดังนั้นวิศวกรก็เลยได้พัฒนาขึ้นมาเป็นแบบที่2รุ่นนี้ก็เป็นของเครื่องยนต์โตโยต้า CAG 16 วาล์วนะครับ
มึงถือดีๆดิ
โตโยต้า 3S นะครับ จะแตกต่างกันทุกที่นะครับ เห็นไหม อันนี้เขาเรียกว่าตัวช่วยจุดระเบิดนะครับ ในยุคแรกเนี่ยจะเป็นแบบหน้าทองขาวใช่ไหม วิศวกรได้พัฒนาจากหน้าทองขาวนะครับ ให้ใช้ตัว ช่วยจุดระเบิดนะครับ เป็นตัวตัดต่อแทน ซึ่งในตัวช่วยจุดระเบิดตรงนี้ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ตัวทรานซิสเตอร์ ทรานซิสเตอร์ก็จะมี 3 ขานะครับถ้าใครที่เรียนงานอะไรนะอิเล็กทรอนิกส์รถยนต์ต้นมาแล้วก็จะเคยเรียนนะครับ ก็จะมีขา C ขา E แล้วก็ขา E นะครับ C คือ collector นะครับ ก็คือเส้นไฟมา ขา E คือ ground ส่วนขา B คือขา gate ก็คือไฟเลี้ยงประมาณ 3-5 โวลต์นะครับขั้ว C ก็ไฟมา 12 โวลต์นะ ส่วน E ก็เป็นกาวนะครับ ครับผม พอมาเป็นแบบ จานจ่ายแบบ ทรานซิสเตอร์แบบนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าจานจ่ายแบบกลไกนะครับ ครับว่าไงครับผมช่วยอันนี้ก็เป็น ระบบจุดระเบิดแบบทรานซิสเตอร์นะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็ใช้งานได้ดีพอสมควรแต่เนื่องจากว่านะครับ ชิ้นส่วนมัน ใหญ่เกินไปนะครับมันไม่สวยงาม ดังนั้นวิศวกรก็เลยต้องลดขนาดของ ชุดจานจ่ายลงนะครับโดยจับเอาคอยจุดระเบิดนะครับนี่นะจากเดิมมันอยู่แบบนี้นะครับเห็นนะ จากเดิมมันอยู่แบบนี้ วิศวกรก็เลยจับนะครับเอาคอยจุดระเบิดตัวนี้มาใส่ตรงนี้ จานจ่ายก็อยู่ทั้งชุดนี้นะครับตัวช่วยจุดระเบิดตัวนี้นะครับก็เอามาอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับเห็นแล้วนะครับ อันนี้คือคอยจุดระเบิดนี่คือตัวช่วยจุดระเบิดใช่ไหมดูตามนะครับ เห็นไหมจับมาอยู่ชุดเดียวกันเลยซึ่งจานจ่ายแบบนี้เขาเรียกว่าจานจ่ายแบบ 2A นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับสักครู่นะครับท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเซ็นเอกสารแป๊บ
เรียบร้อย
ต้องไปกดตัดต่ออีกตายบันทึกยัง เดี๋ยวกดหยุดก่อน นะครับเมื่อกี้นี้นักเรียนมาเซ็นเอกสารนะครับ เอาดูนะครับจานจ่ายแบบนี้เขาเรียกว่าจานจ่ายแบบ 2A นะครับเนี่ยดูไงว่าเป็น 2A ครับเห็นไหม มันจะมีตัว I 2ตัวครับแล้วก็ตัว A ตัวหนึ่งนะครับภาษาอังกฤษชื่อเต็มของมันฟังนะ ภาษาอังกฤษชื่อเต็มของมันคือ Integrated Ignition Assembly นะครับชื่อเต็มของมัน จานจ่ายแบบ 2A พบในรถยนต์รุ่นไหนครับ พบในรถยนต์รุ่นไหน Toyota CFE เอามาดูกันครับนี่มันมาดูครับ เอามาดูกันครับนี่คือเครื่องยนต์ Toyota CFE นะครับเห็นไหมนี่หน้าตาของมันเห็นไหมจานจ่ายอยู่ตรงนี้ครับเห็นไหมเหมือนกันครับ เห็นไหมครับ จานจ่ายทั้งสองแบบนี้นะครับต่างกันนะครับตรงที่ อันนี้เป็นของเครื่อง 5 AFE นะ สองรุ่นนี้ต่างกันตรงปลั๊กนะครับตรงขั้วปลั๊ก ตรงนี้นะครับนี่ อันหนึ่งจะมีสายไฟ เดี๋ยวให้ดูนะครับข้อแตกต่างของมัน ถอดไม่ออก อันหนึ่งจะมีสายไฟ ของ CFE นะครับจะมีสายไฟทั้งหมด6เส้นนะครับแต่ของ Toyota 5 AFE จะมีทั้งหมด4เส้นอันนี้คือขั้วปลั๊กที่มันแตกต่างกันนะครับส่วนขั้วสายไฟที่มา IG จากเซเว่นแจนี่เหมือนกัน ต่างกันที่ตรงนี้ขั้วปลั๊กตรงนี้ CFE มี6ขั้วนะครับ ของหรือ6 pin นะครับของ 5 AFE จะมี4 pin โอเค ต่อไป ประมาณนี้
เน่ อ้าวเรื่อง
โอเค
โอ้โอ
ต่อไปนะครับ
้
ต่อไป ระบบจุดระเบิดแบบ 2A เนี่ยนะครับ แบบทรานซิสเตอร์เนี่ย การทำงานของมันนะครับก็ ใช้งานได้ดีระดับหนึ่งนะครับแต่เนื่องจากว่ามันยังในรอบสูงๆนะครับในรอบสูงๆมันยังจ่าย ประกายไฟ ไม่ดีพอนะครับไม่ดีพอ ดังนั้นวิศวกรก็เลยได้ออกแบบให้เป็นอีกรุ่นหนึ่งเขาเรียกว่า แบบ คอยคู่นะครับ แบบคอยคู่นะครับก็จะพบในรถยนต์ Toyota 5S ซึ่งตอนนี้ผมไม่มีตัวอย่างให้ดูนะครับคอยคู่ก็คือ มีคอยจุดระเบิดนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ มันจะมี คอยอีกอันนี้ direct coil นะ ก็คือ1สูบ ไม่ใช่1คอยจะใช้2สูบนะครับ พบใน Toyota 5S FE Toyota Camry นะครับ ต่อมาครับแบบคอยคู่ก็ยังไม่ดีพอนะครับ วิศวกรก็เลยได้ มันยังใหญ่อยู่นะครับวิศวกรก็เลยได้ ทำเป็นรุ่นสุดท้ายก็คือรุ่นที่ใช้ในปัจจุบันก็คือแบบนี้ครับแบบ Direct Coil Direct Coil นะครับ ก็ได้จับเอาชุดนี้ครับชุดจานจ่ายจะไม่มีแล้ว แต่จะเป็นคอยเดี่ยวๆแบบนี้เลยนะครับ1สูบจะมีทั้งหมด4คอย นะ ใน คอยจุดระเบิดแบบ Direct Coil นะครับก็จะมีทั้งตัวช่วยจุดระเบิด คอยจุดระเบิดอยู่ในนี้เลยครับนะ อันนี้คือแบบรุ่นปัจจุบันเอาทีนี้นะครับ ไม่ว่ามันจะเป็นคอยจุดระเบิดแบบทรานซิสเตอร์แบบ 2A หรือแบบ Direct Coil นะครับ การทำงานของมันไม่ต่างกันเหมือนกันเลยครับวงจรของมันนะครับสามารถใช้วงจรเดียวกันได้เลยเห็นไหมครับนี่คือวงจรของมัน อันนี้คือต้นฉบับของระบบฉีดเชื้อเพลิงควบคุมด้วยอิเล็กทรอนิกส์นะครับอันนี้เป็นวงจรของ Toyota CAG กับ Toyota CFE นะครับ ซึ่งก็ สามารถนะครับนำมา ทดลอง แบบ Direct Coil ได้เลยนะครับอันนี้เรามาดูวิธีการต่อวงจรกันก่อนนะครับว่า เราจะทำยังไงนะครับให้ประกายไฟมันออกที่หัวเทียน เอามาดู เราจะทำยังไงให้ประกายไฟออกที่หัวเทียนครับ สิ่งแรกที่เราต้องรู้คืออะไร เอาฟัง สิ่งแรกที่เราจะต้องรู้คืออะไรครับอุปกรณ์ใช่ไหมอุปกรณ์ในระบบฉีดเชื้อเพลิงอุปกรณ์ในระบบจุดระเบิดประกอบด้วยอะไรบ้างมีหนึ่งอะไรครับ หนึ่งคือแบตเตอรี่ใช่ไหม สองมีอะไรครับ
คอยระเบิด
สองคือ
เดี๋ยวทิ้งหน้าที่สิ
คอยจุดระเบิดสาม
หัวเทียน
ตัวช่วยจุดระเบิดสี่ หัวเทียนใช่ไหม ห้าจานจ่ายใช่ไหมครับ อันนี้อุปกรณ์ในระบบจุดระเบิด แบบกลไกนะครับ เอาทีนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนมาต่อวงจรนะครับเดี๋ยวจะเอา แบบ รุ่นเก่าก่อนนะครับ เดี๋ยวไอ้ direct coil เนี่ยไว้ที่หลังนะครับเราจะเรียนแบบรุ่น ยุคแรกก่อนนะครับ วิธีการต่อไม่ได้ยากครับเพื่อนๆเอาวิธีการไม่ได้ยากครับสวิตช์กุญแจนะครับเอาดูวงจรสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ เอาวงจร อันนี้มาดูวงจรครับวงจรของมันคือ กระแสไฟจากแบตเตอรี่ขั้วบวกก็ผ่าน main ฟิวส์ใช่ไหมครับแล้วก็ผ่านอะไรผ่านฟิว AM2 ผ่าน ฟิว AM2 30 แอมป์แล้วก็มารอที่สวิตช์กุญแจใช่ไหมจากนั้นก็ถ้าเปิดกุญแจไฟก็จะวิ่งมาที่ขั้วบวกของคอยล์นะครับแล้วก็วิ่งมาที่ขั้วลบของคอยล์ออกมาที่ขั้ว C ของตัวช่วยจุดระเบิดแล้วก็วิ่ง มารอที่ตัวทรานซิสเตอร์นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราหมุนเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์หมุนหรือหมุนจานจ่ายตัวนี้นะครับถ้าเราหมุนจานจ่ายลองหมุนจานจ่ายสิ ถ้าเราหมุนจานจ่ายแบบนี้นะครับ จานจ่ายตัวนี้ก็จะผลิตไฟเอาเดี๋ยวใส่เข้าไปจานจ่ายก็จะผลิตไฟนะครับขึ้นมาแบบนี้นะครับ
เอ้ยครูมันใส่พิธาน
จานจ่ายก็จะผลิตไฟขึ้นมาแบบนี้นะครับถ้าเราต่อไฟเข้านะครับ ถ้าเราเอาสายไฟมาต่อเข้านะครับสองเส้นนี้นะครับเนี่ย ก็จะมีไฟขึ้นมานะครับผลิตไฟกระพริบไฟจะผลิตขึ้นมานะครับแต่ว่าตอนนี้ผมไม่ใช้ถ่านไฟฉายนะตอนผมจะใช้ของจริงเลยนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับ การเรียนการสอนนะครับ เมื่อ ขดลวดนะครับแม่เหล็กตัดขดลวดก็จะเกิดไฟ ประมาณ 3-5 โวลต์ก็จะวิ่งขึ้นมาที่ ขั้ว B นะครับ ขั้ว B คือตรงนี้นะครับขั้ว
อันนี้สีดำอะ
B
เออ
ขั้ว B ตัวนี้ก็คือไฟมาถึง 3-5 โวลต์นะครับ เมื่อไฟ 3-5 โวลต์วิ่งเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะวิ่งผ่านลงกาวได้นะครับวิ่งผ่านลงกาวได้ ทำให้ตัวทรานซิสเตอร์ตัวนี้ครบวงจรแล้วก็ทำงานไฟ 12 โวลต์ก็วิ่งผ่านแล้วก็มาลงกาวได้นะครับ เมื่อไฟลงกาวได้ ตอนนี้ไฟยังไม่ออกนะครับไฟจะออกก็ต่อเมื่อนะครับ ดู ไฟกระแสไฟตรงนี้ถูกตัดกระแสไฟตรง โรเตอร์เนี่ยถูกตัดเมื่อกระแสไฟตัวนี้ถูกตัดนะครับ สนามแม่เหล็กในคอยล์ตัวนี้ก็จะยุบตัวพอยุบตัวก็จะเกิดการแปลงกระแสไฟฟ้าขึ้น จาก ไฟ 12 โวลต์นะครับแบตเตอรี่ก็จะกลายเป็นไฟประมาณ 18,000 โวลต์ถึง 20,000 โวลต์แล้วก็วิ่งออกมาที่หัวเทียนนะครับ
ครับ
อันนี้คือการทำงานเบื้องต้น
เพื่อนถามว่ามีไหม
มันไม่มีไม่ให้ยืม ไป
อันนี้ไปตัด
อันนี้การทำงานเบื้องต้นหน่อยทีนี้เราจะ ต่อวงจรจริงครับ กระแสไฟ ขั้วบวกจากแบตเตอรี่เอาขั้วบวกมา กระแสไฟขั้วบวกจากแบตเตอรี่วิ่งไปไหนครับ วิ่งมาไหน วิ่งมาเข้าที่อะไรครับสวิตช์กุญแจใช่ไหม สวิตช์กุญแจนะครับ นี่คือสวิตช์กุญแจขั้ว B ใช่ไหมนี่ดูขั้วนะมีขั้วบวกเห็นไหม ขั้ว B ต่อเข้าไปครับขั้ว B อันนี้สลับกันดีกว่าเอานี้ไม่ปลอดภัย ต่อขั้ว B ครับ ขั้ว B
ต่อจากแบตเลยไม่ได้อาจารย์
ฮะ มันเราตอนนี้เราไม่มีขั้วไง เราไม่มีขั้วที่มันใหญ่พอ ออกก่อน ด้านนี้เอาก่อนนะเกะกะ อันไหนเกะกะเอากัน
จับเวลาครับทุกคนโอ้นี่เอาออกนะครับ
เอามา
ไปดู โอ้นี่เอาไว้ไหมครับ
อันนี้เก็บไว้ก่อนโอเค
ลองไหม
ออกครับ
อันนี้เอาออกนะครับ
ครับออก โอเค อ่ะเดี๋ยวจะเพิ่งจิ้มเราดูกันก็ดูกัน ต่อมาตอนนี้เราได้ขั้วไหนแล้วตอนนี้ เราได้ขั้วบวกของแบตเตอรี่ใช่ไหมครับมาผ่านสวิตช์กุญแจแล้วใช่ไหม ออกจากขั้ว B ไปไหนเอามาดูนะ ดูวงจรนะครับ
ข้อ A ครับ
ออกจากขั้ว B ไปไหนครับ ตอนนี้เราต่อขั้ว B แล้วใช่ไหม ขั้ว B เนี่ย ต่อมาที่สวิตช์กุญแจแล้ว ออกจากขั้ว B คืออะไร
ไปขั้วบวก
IG ใช่ไหม IG อยู่ไหนครับดู IG นี่คือ IG ใช่ไหม นี่คือ IG นี่คือ SP IG ไปเข้าอะไร ดูนี่ ข้อบวกคอยบวกคอยอยู่ไหนครับดูบวกคอยอยู่ไหน บวกคอยอยู่ไหนครับบวกคอย นี่ใช่ไหมต่อเขาเลยครับ บวกคอย ข้อควรระวังนะครับข้อควรระวัง เราห้ามเอาไฟลบ เข้าขั้วลบของคอยเนี่ยนะ มันเป็นขั้วลบข้อจริงแต่ ห้ามต่อไฟลบเข้า โอเค เป็นไฟลบแต่ห้ามต่อไฟลบเข้าเพราะอะไรรู้ไหม เดี๋ยวทดลองให้ดูนะครับ ทำไมถึงห้ามต่อไฟลบเข้า เพราะ ขั้วนี้นะครับตอนที่ สนามแม่เหล็กในคอย
มึงเอาใจเอง
มันยังไม่เกิดการเหนี่ยวนำมันยังไม่ยุบตัวนะครับ สนามแม่เหล็กมันยังไม่ยุบตัว เส้นนี้จะเป็นไฟเดี๋ยวจะทดลองให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะเอาเส้นหนึ่งคลิปขั้วลบนะ เจ้านี่คลิปลบนะ จิ้มลบไว้จิ้มลบไว้ จิ้มลบไว้
ตายนะออฟระวังตายนะ
ดูนะ อันนี้ขั้วบวกนะเห็นไหม ไฟมาไหม จิ้มสิ เช็คแล้วเสียเลย จับไว้ เสียเลย มาละ โอเคนะดูนะ ยังไม่เปิดกุญแจยังไม่เปิดกุญแจนะครับเปิดกุญแจก่อน โอเคเปิดกุญแจแล้วนะครับ จิ้มเลย สายไม่ดีนะครับ แจ้ไหม ดูใหม่นะเก็บไว้ ปิดไฟก่อน เสร็จแล้วไม่ดีเอามาละโอเค
น่ารัก
ดูนะครับ อันนี้ไฟมาแล้วได้เปิดใจยัง โอเคไฟมาแล้วโอเคเปิดกุญแจแล้วครับเห็นไหม อันนี้คือขั้วบวกคอยนะทีนี้เรามาดูขั้วลบคอยเห็นไหม เห็นไหมไฟมานะดังนั้น ห้ามเอาไฟ ลบต่อเข้าขั้วลบห้ามเอาลบแบตเตอรี่ต่อเข้าขั้วลบของคอยจุดระเบิดด้วยเด็ดขาดเพราะอะไร เพราะอะไรครับ
มันเสีย
เลยช็อตตายครับ
เพราะตอนนี้นะครับ ตอนที่เราเปิดกุญแจมันเป็นไฟบวกทั้งสองเส้นเลยเห็นไหม ตอนนี้คือไฟมาเลี้ยงแล้ว เห็นไหม
รถ
โอเค ห้ามเอาไฟลบเข้าลบ โอเคชัดเจน ตอนนี้
ก็เหมือนรัชดาสองอะ
เราถึงไหนแล้วครับตอนนี้ถึงไหนแล้วอันนี้จับไว้ดิจับไว้จับไว้เดี๋ยวมันช็อต
ห้ามโดนโคง
ห้ามจิ้มโครงนะจับไว้
นาน บอกเลยเหมือนราชดา
ตอนนี้ เราได้ไฟอะไรครับ ไฟบวกมาแล้วใช่ไหมผ่านสวิตช์แล้วนะครับ
แค่โดนโคงเป็นไร ไม่ โดนตัวละ
ตอนนี้ไฟ
ไม่ช็อตดอก
เข้าขั้วบวกแล้วนะครับไปเข้าขั้วอะไรครับเข้าขั้วอะไรของ ตัวช่วยจุดระเบิดครับ
แกล้งเพื่อนเหรอ
เข้าขั้วอะไรขั้ว
บีครับ
B ใช่ไหม ขั้ว B ของตัวช่วยจุดระเบิดไหนเห็นไหมเนี่ย นี่คือขั้ว B เห็นไหมครับมันต่อกันไว้แล้วใช่ไหมต่อกันแล้วโอเคต่อกันแล้วนะต่อมาครับ ต่อมา
โอ้
ขั้ว B ไปแล้วใช่ไหมขั้วลบของคอยต่อหรือยัง อันนี้คือขั้วลบของคอยเข้าอะไรครับเข้าขั้ว C ของตัวช่วยจุดระเบิดใช่ไหม เห็นไหมขั้วลบคอยเข้าขั้ว C ของตัวช่วยระเบิดต่อแล้วโอเคอันนี้ต่อไปแล้ว ต่อมาครับเหลืออะไรครับเหลืออย่างเดียวคือ กระแสไฟครับกระแสไฟแรงขั้นต่ำไหนผ่านไฟฉายอยู่ไหน เมื่อกี้นะ ตอนนี้เราเหลือแค่ ไฟแรงขั้นต่ำนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับเราไม่ได้ สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ไม่หมุน จะใช้ถ่านไฟฉายก็ได้แต่ว่าผมไม่ใช้นะครับจะใช้แบบของจริงเลยก็คือจะใช้อะไรครับนี่ครับ จะใช้ ผมใช้นิดเลยนะครับ
จานจ้ะ
จานจ่ายเลยครับผลิตไฟแทน จานจ่ายผลิตไฟแทน จานจ่ายก็จะใช้
ถ้าโดนโคงจะตายไหมล่ะฉัน
ขั้วนี้นะครับก็คือ
เป็นขั้วโวโล
สัญญาณ G1 ครับใช้สัญญาณ G1 นะ G1 ก็ต่อเข้ากับอะไรครับ G1 ก็ต่อเข้ากับ IGT นี่ IGT ไหน IGT ก็อยู่ตัวช่วยจุดระเบิดหา IGT สิ IGT ไหนครับอันนี้ IG B IGT IGT นี่คือ IGT ครับ เส้นนี้คือ IGT เนี่ย เห็นไหม นี่คือ IGT ครับ นี่คือสัญญาณ IGT ก็คือ IGT คือสัญญาณ การจุดระเบิดครับอันนี้ก็คือจะใช้ไฟแรงขั้นต่ำนะก็คือเราจะใช้ จากจานจ่ายนะครับ โอเคนะครับจานจ่าย อันนี้คือ ขั้วนะครับอันนี้คือ IGT เส้นนี้คือ IGT ส่วนเส้นนี้คือแหล่งผลิตนะครับแหล่งผลิตไฟต่อเข้าไปเลยครับ ส่วนขั้ว E นะครับขั้ว E ก็ต่อลงกาว ของ ฟอจุดเบิดเลยครับต่อลงกาวเลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวปิดกุญแจก่อน นะครับ ต่อมาครับเหลืออะไรครับเหลือกาวของเนื่องจากว่าตอนนี้เราถอดแยกชิ้นส่วนออกมาใช่ไหม
แต่มันร้อนเวลาฉัน
เราถอดแยกชิ้นส่วนออกมาดังนั้นนะครับ มันไม่ต่อกาว ดังนั้นก็ต้องต่อกาวให้มันนะครับต่อกาวเพิ่มให้มัน
ช็อตเวลาฉันตาย
ดูให้ดีนะเดี๋ยวจะสอบเป็นรายบุคคลนะครับ สอบต่อวงจรนะครับ ตอนนี้จะต่อข้อลบเข้าแล้วนะ เอาข้อบวกไกลๆหน่อยครับ ตอนนี้จะต่อข้อลบเข้าแล้วนะครับ นี่นะดูนะ แล้วอันนี้เราจะไว้หมุนนะครับ ตอนนี้จะต่อ ไฟ ลบเข้าแล้วนะครับดูนะตอนนี้ไฟลบเข้าแต่ดูก่อนครับช็อตไหมต่อไปเปิดกุญแจครับ เปิดกุญแจแล้วก็หมุนดูครับไฟมายังเดี๋ยว ไฟลบหลุดเดี๋ยวเปิดกุญแจก่อน นี่ข้อลบต่อเข้าไปครับ เปิดกุญแจครับ หมุนดูครับเห็นไหม ดูไฟครับหมุนดูไฟ
อ้าวเรื่อง
เห็นไหม ดู
ลองแตะดูดูเลย
เป็นไงปิดไฟ ปิดเป็นไง
อืม
ตอนนี้นะครับ กระแสไฟออกที่หัวเทียนแล้วนะเห็นไหมครับครบวงจร
คุณช็อตแรงมาก
นะ
ลองแตะดูนะ
รอแต่
ไฟที่ออกจากหัวเทียนตรงนี้นะครับ ไฟจากหัวเทียนได้ก็ต่อเมื่อนะครับ แถบแม่เหล็กตัวนี้ หมุนตัดกับขดลวดนะครับเห็นไหม เห็นไหมครับนี่คือ วิธีการทดลองนะครับ ว่า ตัวช่วยจุดระเบิดดีไหมนะตัวช่วยจุดระเบิดดีไหมพอจุดระเบิดดีไหมนะครับ โอเคไหมครับนี่คือวิธีการทดลองนะครับ นี่คือวงจรอย่าไปแตะเดี๋ยวมันช็อตนะครับ เราดูตัวนี้ก็ได้นะเอาจับไว้ เราดูการตัดต่อการทำงานนะครับ เส้นหนึ่งจิ้มลบจิ้มลบ จิ้มไว้ดูนะครับ จิ้มดีๆ เช็คแล้วไม่ดี จิ้มดีๆ
เอาคีบไปกับมันนี่เลย
เช็คแล้วกูไม่ค่อยดี โอเคมาละ เอาเราจับไว้ครับจับไว้คนหนึ่งมันไม่ช็อตหรอกจับไว้จับไว้ เราดูนะครับว่า ตอนที่ไฟมันจ่ายหัวเทียนนะครับเห็นไหมเห็นไหมเราเห็นสังเกตเห็นอะไรครับเห็นไหม ไฟลงกาวครับตอนนี้นะครับตัวทรานซิสเตอร์ในนี้นะครับ ตอนนี้คือขั้วลบมีไฟนะขั้วลบมีไฟ แต่ ไฟจากหัวเทียนก็ต่อเมื่อนะครับ ตัวทรานซิสเตอร์ในนี้นะครับ สั่ง อาจจะกินไหมจะไหม ตัวทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะ เห็นไหม ตัวทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ มีไฟมาจากสัญญาณ IGT นะครับ IGT ตัวนี้มาเมื่อไหร่นะครับเนี่ย IGT มาเมื่อไหร่นะครับ มันก็จะมา ผ่านเข้าเส้นขั้ว B ตรงนี้นะขั้ว B ตัวนี้แล้วก็ลงกาวทำให้ขั้ว C เนี่ยวิ่งลงกาวได้ พอวิ่งลงกาวได้นะครับตัวทรานซิสเตอร์ตรงนี้นะครับ ก็จะสั่งตัดไฟ สั่งตัดไฟเอาดูนะ จังหวะที่ไฟมันกระพริบนั่นคือ เห็นไหมดูนะดู อันนี้คือเห็นไหมไฟกระพริบ ไฟกระพริบนี่คือมันตัดกาวนะครับตัดกาวที่ขั้วลบคอยนะเห็นไหม อันนี้ขั้วลบคอยนะ เห็นไหมสั่งตัดกาวก็คือไฟออกทันทีเห็นไหมครับเห็นไหม มาดูไฟกระพริบเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม อันนี้คือ ตัดกาวนะครับ สำหรับ วงจรการจุดระเบิดวิธีการประยุกต์ใช้นะครับประยุกต์ใช้ยังไงนะครับ Direct Coil ดู Direct Coil Direct Coil ก็มีวิธีการเช็คเหมือนกันนะครับ Direct Coil ก็จะมีขั้วลบ ขั้วบวกแล้วก็ IGT IGF อันนี้เป็นของ Toyota Vios วิธีการเช็คก็คือนะครับ ไฟบวก 12 โวลต์ก็ป้อนเข้าไป ลบก็ต่อเข้าไปเหลืออะไรครับเหลือแค่สัญญาณ IGT IGT ก็ใช้อะไรครับ จานจ่ายนะครับสร้างกระแสไฟ3โวลต์แทน ก็จะสามารถหมุนได้แบบนี้ครับนี่เห็นไหมวิธีการเช็คประยุกต์นะท่านประยุกต์โอเคไหมครับ วันนี้เราจะ ต่อวงจร ของ ระบบจุดระเบิดแบบทรานซิสเตอร์ก่อนส่วน direct coil ไว้ทีหลังนะครับเอาแบบนี้ให้เข้าใจก่อนนี่คือพื้นฐานถ้าเข้าใจพื้นฐาน การต่อวงจรเราก็สามารถต่อได้ต่อแบบ direct coil ได้นะครับdirect coil โอเคครับ วันนี้ก็จะเป็นการสอบเรื่องระบบจุดระเบิดนะครับ อันดับแรกนะครับจะเป็นภาคทฤษฎี การสอบจะมี2ภาคนะครับทฤษฎีกับปฏิบัติ วันนี้เอาทฤษฎีก่อนครับทฤษฎีระบบจุดระเบิดประกอบด้วยอะไรบ้างครับ
ด้วย
แบตเตอรี่มีอะไรอีกครับไล่เลยครับ
สวิตช์จุดระเบิด
ชี้ตำแหน่งด้วยครับ อันนี้คืออะไร
สวิตช์จุดระเบิด
ต่อไปครับ จานจ่ายนี่จานจ่ายต่อไปหมดยัง
มีคอยจุดระเบิด
คอยจุดระเบิดต่อไปครับ
มีคอยช่วย
คอยจุดระเบิด ต่อไป ทีนี้ให้เราแนะนำอุปกรณ์ครับอุปกรณ์อันนี้สารังนี่คืออะไรชี้เลยครับ
นี่แบตเตอรี่
แบตเตอรี่ตรงไหนโอเคต่อไป ตรงนี้ครับโอเคต่อไปอันนี้ทีนี้ โอเคต่อไปนี่ครับ โอเคต่อไปทีนี้ ต่อไป ตัวสัญญาณตัวนี้ตรงไหนครับ
งานตัวนี้
ในจานจ่ายใช่ไหมนี่โอเค ต่อไปครับ แบตเตอรี่ทำหน้าที่อะไร จ่ายไฟต่อไปคอยจุดระเบิด ฮะ ตอบสั้นๆเลยว่า แปลงกระแสไฟจาก12 โวลต์ให้เป็น โอเคต่อไปตัวช่วยจุดระเบิดทำหน้าที่ เห็นไหมทำหน้าที่อะไร
ระเบิดครับ
ตัดต่อ จากเดิมมันเป็นไฟอะไร ไฟบวกใช่ไหม มันทำหน้าที่อะไรคือตัดจากไฟบวกให้เป็นไฟลบใช่ไหม ต่อมา เนี่ยทำที่อะไร จานจ่ายดูสิจานจ่ายทำที่อะไร จ่ายไฟจากอะไร จ่ายไฟตามจังหวะอะไร3 1 3 4 2เอาใหม่สิโอเคต่อมา เอาไปทำอะไรเอาไปใช้เปิดสิ เอาทำอะไร เอาลองหมุนนี่สิ เอาลองหมุนสิลองหมุน ทำที่อะไรลองหมุนสิหมุนเป็นไง
ช้อนอาจารย์ช้อนมา
ติด ลองหมุนมาสิติด กล้องเข้ามาใกล้เลยทีนี้
ตัวกูจะคิด
เป็นไง
สองนี่เพื่อน
เอาเนี่ย
เอาไปทำอะไร
เอาไว้สร้างกระแสไฟฟ้าครับ
สร้างกระแสไฟฟ้าโอเคเห็นไหมครับอันนี้คือไฟฉาย เป็นไงติดเลยแต่ว่ามันใช้แล้วหมดไปแต่อันนี้คือ
ใช้อันนี้
ไม่หมดครับ
ใช้แล้วไม่มีวันหมดโอเคต่อไปครับต่อไปจะเป็นขั้นตอนการต่อวงจรครับโอเคต่อวงจรได้เลยครับ
ใช้ได้
มันไม่เห็นคู่อาจารย์
ไม่เป็นไรโอเคต่อวงจรครับ
นี่เลยนี่เลยเอา
ถ่ายใกล้ๆถ่ายนี้ก็ได้โอเค ถ่ายนู้น
เมื่อยครับ โอ้โหยูทูบเบอร์
โอ้นี่ไว้นะ ถูกไหมเอ่ย
แดงบวกดำลบ
อันนั้นเส้นอะไร
นี่ดำครับ
ดำก็ลบ
ทำไมตาแว่นเก่งจัง
ระวัง
เป็นขาดไม่ใช่ในลูกแพะ
บวก กันไหนบวกกันไหนเดี๋ยวบวกกันไหน
อยู่นี่
โอเคไป
ตาแว่นเก่งสุดๆไปเลย
นี่ดูมันนี่ดูนี่กล้องมาฝั่งนี้ครับ นี่ดูหมุนที่ตรงแจ้ ดูใกล้ๆหน่อย ไง เห็นไหมนะเพื่อน
หัวเทียนบอดวะเนี่ยครับ เห็นอยู่จาน
หมุนครับหมุน ดูถ่ายก็ได้ แป๊บนึง นี่ดูนะหมุน หมุน นี่ครับนายช่างของเราครับ นี่ครับ